เวลาที่สุนัขเขาหอนนะคะคือเขาเห็นผีอันนี้จริงหรือไม่คะ
ค่ะ อันนี้ก็ ซึ่งซึ่งอันแรกเนี่ยก็คือ นี่เดี๋ยว
มีคำถามจากเพื่อนๆทางบ้านถามว่าน้องหมาค่ะเวลาที่เขาหอนคือเขาเห็นผีจริงหรือไม่คะ
ค่ะ ก็อันนี้ก็หลายคนก็คงสงสัยเกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้เนาะ ก่อนอื่นก็จะขอพูดถึงเรื่องแบบการหอนก่อนนะคะ ในสุนัขเนี่ยมันก็เป็นเหมือนการสื่อสารประเภทหนึ่งนะคะ ที่เขาใช้กันหมาป่าอะไรเงี้ยที่อยู่ในป่าพื้นที่กว้างๆเขาก็จะใช้การหอนเนี่ยเป็นการส่งเสียง เพื่อที่จะสื่อสารถึงแบบสุนัขตัวอื่นๆ ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรบางอย่างนะคะ ก็จะใช้การหอนเนาะ ซึ่งสุนัขที่เราเลี้ยงกันก็อาจจะได้รับพวกสัญชาตญาณเนี้ยมาบ้างจากการพัฒนาพวกสายพันธุ์ค่ะก็จะมีพฤติกรรมการหอนบ้าง ในสุนัขเนี่ยเขาอ่ะจะมีประสาทหูที่ค่อนข้างไวกว่ามนุษย์นะคะ เขาสามารถได้ยินคลื่นเสียงความถี่ที่กว้างมากกว่าคน ในคนเนี้ยจะได้ยินประมาณสัก ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์อะไรเงี้ย แต่ว่าในสุนัขเนี่ยจะได้ยินคลื่นเสียงความถี่สูงที่มากกว่านี้ ทำให้บางทีเนี่ยเขาอาจจะได้ยินเสียงบางอย่างนะคะ ที่เราอะไม่ได้ยิน ซึ่งมันเป็นคลื่นความถี่ที่เราไม่สามารถรับได้ เขาก็เลยมีการตอบสนองต่อแบบคลื่นความถี่ที่มารบกวนเขาอะไรเงี้ย แล้วทำให้เขาเนี่ยแสดงพฤติกรรมการหอนได้ อย่างเช่นแบบในตอนกลางคืนทุกที่เงียบสงบแล้วเราไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วอยู่ๆเขาหอนขึ้นมา บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเขาได้ยินคลื่นความถี่บางอย่างที่เราไม่ได้ยิน แล้วก็แสดงพฤติกรรมการหอนออกมาเพื่อตอบสนองต่อแบบเสียงที่เขาได้ยินได้อะไรเงี้ย กับอีกอย่างหนึ่งก็คือบางตัวที่สุนัขอะค่ะที่เจ้าของอาจจะแบบไม่ค่อยได้อยู่บ้านออกไปทำงาน แล้วก็อยู่ตัวเดียวเขาอาจจะมีความกังวลที่แบบเจ้าของแบบจากเขาไปอะไรเงี้ยหรือว่าทิ้งเขาอยู่คนเดียวเขาเหงาเขากังวล บางตัวก็อาจจะมีพฤติกรรมการหอนเป็นลักษณะหนึ่งของการแบบแสดงความรู้สึกหรืออะไรเงี้ยของเขาออกมาอืมหรือว่าในบางรายก็อาจจะต้องดูว่าเขามีความเจ็บป่วยอะไรบางอย่างไหมเขาอาจจะแสดงพฤติกรรมการหอนอะไรเงี้ยได้เหมือนกันเจ้าของก็อาจจะต้องลองสังเกตดูด้วยว่ามันมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับสุขภาพเขาไหมนะคะอืมก็ถามว่าถ้าจริงไหมก็อันนี้ก็อาจจะบอกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าสุนัขเห็นอะไรแต่ว่าที่เราตอบได้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็คือว่าเขาอะมีหูประสาทหูที่ดีกว่าแล้วเขาอาจจะได้ยินเสียงบางอย่างก็จะตอบสนองอย่างเช่นแบบพวกเสียงรถไซเรนหรือคลื่นเสียงความถี่สูงเขาก็อาจจะแบบตอบสนองมาได้หรือว่าอีกอันนึงก็คืออาจจะเป็นเรื่องการสื่อสารกันเองกับสุนัขตัวอื่นอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะมีการเห่าหอนตามเสียงเสียงที่เขาได้ยินอะไรเงี้ยก็ได้ค่ะอืม
อืม โอเค
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอฝากช่อง Jusco Pet Channel ไว้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งฝากช่องนี้ไว้ด้วยค่ะ
บ๊ายบายค่ะเย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
้